เนื้อเรื่องสุสานเหนือน้ำสูง 3,500 เมตรจอ จีนไขความลับ 1,000 ปีของทิเบต ค้นพบขุมทรัพย์มหึมาคำทักทาย ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับสู่การเดินทางค้นหาความลึกลับท่ามกลางหุบเขาอันโดดเดี่ยว ที่ระดับความสูงถึง 3,500 เมตร ในมนาลชิงไห่ พื้นที่ที่ดูเหมือนจะมีเพียงก้อนหินและลมหนาว ชาวจีนได้บังเอิญค้นพบประตูที่นำไปสู่ความลับนับพันปี สุสานโบราณกว่า 100 แห่งถูกซ่อนอยู่ใต้ชั้นดินแห้งแล้ง ภายในเต็มไปด้วยทองคำเงิน เครื่องประดับ ชุดเกราะและวัตถุโบราณจากอารยธรรมต่างๆ ทั่วโลกที่น่าตื่นตะลึงยิ่งกว่านั้น ที่นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มสุสานธรรมดา แต่มันคือกุญแจที่ไขปริศนาประวัติศาสตร์ที่คลุมเครือของเส้นทางสายไหม ใครกันที่สร้างสุสานเหนือน้ำในที่ที่ไม่มีแม่น้ำ และเหตุใดจึงฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ระดับความสูงเกือบจะจรดฟ้าขนาดนี้ เรื่องราวลึกลับนี้ถ้าเป็นเรื่องแต่งก็วิจิตรเกินไป แต่ถ้าเป็นเรื่องจริง ประวัติศาสตร์ตะวันออกและตะวันตกอาจต้องถูกเขียนขึ้นใหม่ทั้งหมด ขอเชิญร่วมค้นหาไปพร้อมกันในวิดีโอนี้ กว่า 40 ปีที่แล้ว ท่ามกลางดินแดนอันห่างไกลและโดดเดี่ยวที่ชื่อว่าระสุย เมืองเล็กๆ ในอำเภอตูหลาน มนาลชิงไห่ ประเทศจีน นักโบราณคดีได้บังเอิญค้นพบแหล่งโบราณสถาน ที่ดูเหมือนจะถูกกาลเวลาลืมเลื่อน มันไม่ใช่โบสถ์วิหารหรือกำแพงเมือง แต่เป็นกลุ่มสุสานหลวงขนาดมหึมา ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินอันหนาวเย็นจากชื่อเร่อสุย ที่แปลว่าน้ำร้อน ผู้คนต่างนึกถึงแหล่งน้ำพุร้อนอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ในอดีตจักรพรรดิคังซีแห่งราชวงศ์ชิงเคยเสด็จมาเยือนสถานที่แห่งนี้ด้วยพระองค์เอง และทรงแช่พระวรกายในบ่อน้ำพุร้อนหลายครั้ง เพื่อชำระล้างฝุ่นควันจากการทำศึกคอ พระองค์เคยยกย่องสถานที่นี้ว่า น้ำร้อนในเร่อสุยเปรียบได้ดังน้ำศักดิ์สิทธิ์มีค่าราวกับธารทองคำเป็นคำอุทานที่แสดงทั้งความซาบซึ้งและความลึกลับ อย่างไรก็ตามใต้ธารน้ำนับพันปีเหล่านั้น ขุมทรัพย์ทางโบราณคดีอันยิ่งใหญ่กำลังหลับไหลอยู่ในความมืด นี่คือกลุ่มสุสานโบราณกว่า 100 แห่ง กระจัดกระจายเนี่ยอยู่บนพื้นที่เกือบ 7,000 ตารางเมตร ในบริเวณรอบหมู่บ้าน 4 แห่ง สุสานเหล่านี้มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 8 ดอลลาร์ถึงศตวรรษที่ 9 ซึ่งตรงกับช่วงที่จักรวรรดิทิเบตโบราณทูฟานกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด นี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาเคยควบคุมดินแดนมากมายในเอเชียกลางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน รวมถึงเส้นทางสายไหมทางตะวันตกด้วย ที่พิเศษยิ่งกว่านั้น สุสานเหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในที่ราบหรือทุ่งหญ้าอย่างที่พบเห็นทั่วไป แต่กลับตั้งอยู่ที่ระดับความสูงระหว่าง 3,200 ถึง 3,500 เมตร จากระดับน้ำทะเล ท่ามกลางที่ราบสูงที่รกร้างและโหดร้าย ชาวบ้านในท้องถิ่นมักเรียกที่นี่ว่าสุสานเหนือน้ำบนสวรรค์ เนื่องจากสุสานไม่เพียงแต่เย็นเยือก แต่ยังตั้งอยู่ใกล้กับน้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์ทำให้บรรยากาศรอบๆอบอุ่น มีหมอกจางๆ และให้ความรู้สึกที่น่าพิศวงยากจะพรรณนาตั้งแต่ปี 1982 จนถึงปัจจุบัน ตลอดกว่า 43 ปี นักโบราณคดีชาวจีนและผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาติได้ดำเนินการขุดค้นขนาดใหญ่ถึง 4 ครั้ง การค้นพบใหม่แต่ละครั้งสร้างความตกตะลึงให้กับวงการวิจัยวัตถุโบราณจำนวนมาก ที่ทำจากทองคำ เงิน หยก และผ้าไหมล้ำค่าถูกค้นพบ เผยให้เห็นถึงวัฒนธรรมราชวงศ์ทิเบตโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งในอดีต ผู้เชี่ยวชาญจำนวนไม่น้อย ยังเชื่อว่าสิ่งที่ถูกฝังอยู่ในสุสานที่เร่สุย อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหมที่สูญหายไป นอกจากนี้โครงสร้างของสุสานที่นี่ยังเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบ สุสานบางแห่งถูกสร้างขึ้นในรูปทรงแปลกประหลาด มีช่องทางนำอากาศ และมีส่วนหลังคาที่โค้งตามรูปทรงของภูเขา ถึงขั้นที่ว่าหลุมศพบางหลุมยังฝังพร้อมกับไม้กฤษณา ไม้หายาก และเครื่องหอมล้ำค่าต่างๆ ราวกับว่าคนโบราณเชื่อว่าผู้ตายยังคงต้องการการพักผ่อน และการบำบัดท่ามกลางปรโลก บางคนเชื่อว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ฝังศพ แต่ยังเป็นศูนย์กลางการบำเพ็ญจิตวิญญาณหลังความตาย เป็นเหมือนพระราชวังใต้ดินสำหรับราชวงศ์โดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิต นั่นคือเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมสุสานหลายแห่งจึงตั้งอยู่ใกล้กับจุดฮวงจุ้ยที่แข็งแกร่ง จุดที่น้ำพุร้อน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และอากาศมาบรรจบกัน สร้างระบบนิเวศสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศจีน จนถึงทุกวันนี้ทุกปีก็ยังมีการขุดค้นเพิ่มเติม ยังคงมีพื้นที่สุสานที่ยังไม่ได้เปิด และยังคงมีปริศนาอีกนับไม่ถ้วนที่ถูกฝังกลบ และยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ชาวบ้านในท้องถิ่นเชื่อว่าดินแดนเร่อสุยแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่มีธารน้ำทองคำไหลอยู่ใต้ก้อนหินเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ที่วิญญาณราชวงศ์นับพันปียังคงเฝ้าดูแลขุมทรัพย์แห่งอดีตอย่างเงียบงัน แล้วจีนได้เก็บเกี่ยวอะไรจากขุมทรัพย์มหึมานี้ ในระหว่างการขุดค้นสุสานหลวงทิเบตกว่า 100 แห่งที่กระจัดกระจายอยู่บนความสูงกว่า 3,000 เมตร นักโบราณคดีชาวจีนได้เก็บกู้โบราณวัตถุล้ำค่าจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ที่ฝังลึกอยู่ใต้พื้นดินอันหนาวเย็นมานานกว่า 1,000 ปีอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญประหลาดใจที่สุดคือความหลากหลายและแหล่งกำเนิดจากต่างประเทศของวัตถุเหล่านี้ ในสุสานหลายแห่ง พวกเขาพบทองคำ เงิน เครื่องประดับ และเครื่องใช้ในราชสำนักที่สร้างขึ้นอย่างประณีตอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของหลายชิ้นมีลักษณะเป็นของวัฒนธรรมเซี่ย ซึ่งเป็นดินแดนโบราณที่อยู่ในอิหร่านในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีขวดน้ำหอมทำจากทองแดง ลูกปัดโมรา จานทองแดง ผ้าไหมปักดิ้นทอง และแม้กระทั่งผ้าทอเปอร์เซีย สิ่งของเหล่านี้ถือเป็นของฟุ่มเฟือยที่สุดในโลกยุคโบราณ วัตถุบางชิ้นทำจากไม้มีค่าและหินหายาก มีอายุหลายพันปี ในบรรดาของที่ค้นพบผ้าไหมปักดิ้นทองถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในประวัติศาสตร์โบราณคดีของจีน แสดงให้เห็นถึงระดับงานฝีมือที่เหนือชั้นซึ่งมีมาตั้งแต่ยุคแรกๆ และยังไม่สามารถมองข้ามพระพุทธรูปเครื่องรางและเครื่องใช้ที่มีต้นกำเนิดจากซีหยูหรือดินแดนทางตะวันตกซึ่งสงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้น แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลทางศาสนาที่ลึกซึ้งในภูมิภาคนี้ การค้นพบทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อสรุปที่น่าตกตะลึง พื้นที่โลสุยเคยเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญบนเส้นทางสายไหมในตำนาน เครือข่ายการค้าโบราณที่เชื่อมโยงจีนกับเอเชียกลาง เปอร์เซีย และไกลออกไปถึงยุโรป การปรากฏตัวของทองคำและเงินเสียในสุสานที่นี่ เป็นหลักฐานที่มีชีวิตชีวาของการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่คึกคักอย่างยิ่งในเวลานั้น สิ่งของล้ำค่าเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงของที่ใช้ในการฝังศพเท่านั้น แต่ยังเป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากอดีต บอกเล่าเรื่องราวของจุดบรรจบอารยธรรมที่รุ่งโรจน์ระหว่างตะวันออกและตะวันตก จากจุดนี้ นักวิจัยเริ่มตั้งสมมติฐานที่น่าสนใจ เบื้องหลังสุสานโบราณเหล่านี้อาจเป็นร่องรอยของเมืองที่สาบสูญที่เคยรุ่งเรืองอย่างมาก ที่ซึ่งกองคาราวานเคยแวะพักแลกเปลี่ยนสินค้า และทิ้งร่องรอยทางวัฒนธรรมไว้ อาจกล่าวได้ว่า โบราณวัตถุที่สงบนิ่งอยู่ใต้พื้นดินมานานหลายศตวรรษได้กลายเป็นเบาะแสอันล้ำค่า ช่วยไขปริศนาประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นผง การพัฒนาอันรุ่งโรจน์ของเส้นทางสายไหมไม่ได้มีอยู่แค่บนพื้นดินเท่านั้น แต่ยังอยู่ในผืนดินอันหนาวเย็นของที่ราบสูงทิเบตด้วย สุสานในกลุ่มสุสานหลวงทิเบตไม่เพียงแต่โดดเด่นด้วยจำนวนของมีค่าที่ใช้ในการฝังศพเท่านั้น แต่ยังทำให้นักโบราณคดีประหลาดใจกับวิธีการก่อสร้างที่เป็นระบบอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านฮวงจุยนี่ สุสาน เกือบทั้งหมดปฏิบัติตามหลักการโบราณอย่างเคร่งครัด ด้านหลังพิงภูเขา ด้านหน้าหันออกสู่แม่น้ำ ตำแหน่งที่ดินนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งในวัฒนธรรมจีนโบราณ ตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้คนเชื่อว่าหากสถานที่พักผ่อนของบรรพบุรุษถูกจัดวางตามหลักฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง ลูกหลานรุ่นหลังก็จะได้รับพร ตระกูลจะเจริญรุ่งเรือง และประเทศชาติจะมั่งคั่ง ด้วยเหตุนี้ การเลือกตำแหน่งทิศทางของสุสาน และแม้แต่วัสดุก่อสร้าง ก็ถูกคำนวณอย่างรอบคอบที่บริเวณสุสานเร่อสุย สุสานทั้งหมดถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่สูง มีภูเขาให้การคุ้มครองอยู่ด้านหลัง และเปิดออกสู่แม่น้ำกว้างอยู่ด้านหน้า สร้างความรู้สึกที่มั่นคงและโปร่งสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุสานยังได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยไม้ไซเพรสล้ำค่า ซึ่งเป็นไม้ที่มีชื่อเสียงในด้านความทนทานและความสำคัญทางจิตวิญญาณ สุสานแต่ละแห่งมีไม้ไซเพรสเรียงซ้อนกันถึง 9 ชั้น สลับกับชั้นหินและดิน นี่เป็นรูปแบบการฝังศพที่ไม่เคยพบเห็นในการขุดค้นอื่นๆ ก่อนหน้านี้ในประเทศจีน ใน 4 พื้นที่สุสานขนาดใหญ่ที่ระบุด้วยหมายเลข M1 ถึง M4 สุสาน M1 ถูกมองว่าสง่างามและซับซ้อนที่สุด มันตั้งอยู่บนเนินเขาสูง 30 เมตร มีเนินสุสานยาวถึง 55 เมตร กว้างเกือบ 40 เมตร และสูง 11 เมตร ซึ่งเกือบจะมีขนาดเท่ากับป้อมปราการขนาดเล็ก โครงสร้างสุสานแบ่งเป็นชั้นอย่างชัดเจนด้วยชั้นไม้และหินป้องกันด้านนอก แสดงให้เห็นถึงระดับการก่อสร้างและการลงทุนของคนโบราณที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง นอกจากนี้ด้านหน้าสุสานแต่ละแห่งยังมีหลุมบูชายัญ ซึ่งบรรจุกระดูกของสัตว์กว่า 70 ตัว เช่น ม้า แกะ สุนัข และกวาง ที่ถูกสังเวยเพื่อรับใช้เจ้าของในโลกหน้า โบราณวัตถุเหล่านี้ไม่เพียงแต่บ่งบอกถึงชนชั้นราชวงศ์ของผู้ที่อยู่ในสุสานเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งของสังคมโบราณ เป็นที่น่าสังเกตว่าภูมิประเทศที่ใช้ในการสร้างสุสานมักจะเข้าถึงได้ยากและอันตราย เชื่อกันว่ามีจุดประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงการบุกรุกของโจรปล้นสุสาน หรือผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามา ทุกรายละเอียดตั้งแต่วิธีการจัดวางตำแหน่งไปจนถึงการเลือกวัสดุ ล้วนแสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังและความละเอียดอ่อนของคนโบราณในการฝังพระบรมศพของราชวงศ์ซอการค้นพบทางโบราณคดีในปี 2018 ที่สุสานหมายเลข1ยิ่งยืนยันว่านี่เป็นหนึ่งในสุสานที่มีขนาด โครงสร้าง และรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา ไม่เพียงแต่ในกลุ่มสุสานนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั่วทั้งที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตด้วย เห็นได้ชัดว่าสำหรับคนโบราณ ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ และสุสานเช่นนี้คือเรือดำน้ำฮงจุ้ยที่นำพาดวงวิญญาณชั้นสูงข้ามโลกหน้า ขณะเดียวกันก็ส่งต่อความโชคดีให้กับลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ การค้นพบและการขุดค้นกลุ่มสุสานหลวงทิเบตไม่ใช่แค่การค้นหาโบราณวัตถุธรรมดาเท่านั้น แต่ยังเปิดประตูแห่งกาลเวลา ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ เข้าใจประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทิเบตโบราณได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตามการประเมินของผู้เชี่ยวชาญชาวจีน คุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกลุ่มสุสานนี้เนี่ยคือการที่มันให้หลักฐานที่มีชีวิตชีวา เกี่ยวกับชีวิตอันหรูหราของราชวงศ์ ประเพณีการฝังศพ รวมถึงบทบาทเชิงกลยุทธ์ของภูมิภาคชิงไห่ในเครือข่ายการค้าโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเส้นทางสายไหมผ้าตาดผ้าไหมล้ำค่าจำนวนมากที่ถูกค้นพบจากสุสาน แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ถึงศตวรรษที่ 8 พื้นที่ชิงไห่เคยเป็นจุดขนถ่ายที่สำคัญที่เชื่อมโยงพ่อค้าจากเอเชียกลางไปยังประเทศจีน นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนของการผสมผสานระหว่างอารยธรรมทิเบตกับวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ในเส้นทางการค้าตะวันออกตะวันตก ด้วยเหตุนี้กลุ่มสุสานเร่อสุย จึงถูกนักโบราณคดีชาวจีนยกย่องว่าเป็นสมบัติของชาติ การยอมรับอันทรงเกียรติได้ถูกมอบให้กับกลุ่มสุสานนี้ในปี 1983 กระทรวงวัฒนธรรมของจีนจัดให้ที่นี่อยู่ในรายชื่อ 6 การค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของประเทศในปี 1996 หลังจากการขุดค้นเพิ่มเติมหลายครั้ง สถานที่แห่งนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน 10 การค้นพบทางโบราณคดีที่โดดเด่นที่สุดของจีนจนถึงปี 2020 ด้วยการค้นพบใหม่ยังคงติดอันดับ 10 สุดยอดการค้นพบทางโบราณคดีทั่วประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเดือนตุลาคม 2021 สุสานแห่งนี้ได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งใน 100 การค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของจีนตลอดทั้งศตวรรษ ปัจจุบันกลุ่มสุสานเร่อสุย ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่นักโบราณคดีเดินทางไปเยือนเป็นประจำ ทุกชั้นดินที่ถูกขุดขึ้นมาคือชิ้นส่วนใหม่ของจิ๊กซอว์ สำหรับภาพประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ของทิเบตโบราณ จุดที่อำนาจ วัฒนธรรม การค้า และความลึกลับที่ไม่เคยถูกไขมาบรรจบกัน